สวัสดีครับ ในคลิปนี้เรามาว่ากันต่อเกี่ยวกับการหาขนาดเบรกเกอร์และหาขนาดสายไฟของเครื่องปรับอากาศ แต่ในคลิปนี้เป็นเครื่องปรับอากาศแบบ fixed speed นะครับ ก็คือเป็นเครื่องปรับอากาศแบบธรรมดาครับ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศอินเวอร์เตอร์ไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเครื่องปรับอากาศแบบ fixed speed กันบ้าง ว่าจะต้องหาขนาดของเบรกเกอร์และหาขนาดของสายไฟกันยังไงบ้าง ในภาพตัวอย่างในคลิปนี้ สมมุติว่ามันเป็นเครื่องปรับอากาศขนาด หมื่นแปดพัน บี ที ยู แล้วกันนะครับ สมมุติว่าผู้ผลิตระบุกระแสโหลดมาที่ เจ็ดจุดห้า แอมป์ วิธีการหาขนาดของเบรกเกอร์ของเครื่องปรับอากาศแบบ fixed speed หรือเครื่องปรับอากาศแบบธรรมดาเนี่ย เราก็เอากระแสโหลดที่ผู้ผลิตระบุมาใน nameplate คูณกับ สอง ได้เลยครับ ไม่ต้องเอาไปคูณกับอะไรอีกแล้วนะครับ เอากระแสโหลดคูณกับ สอง แล้วไปหาขนาดของเบรกเกอร์ได้เลยครับ ในตัวอย่างนี้ผมยกตัวอย่างกระแสโหลดที่ เจ็ดจุดห้า แอมป์ เจ็ดจุดห้า คูณ สอง ก็เท่ากับ สิบห้า แอมป์ ก็สามารถไปเลือกใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด สิบหก แอมป์ได้เลยครับ อย่าใช้เกิน สิบหก แอมป์นะครับ เพราะมันมีความเสี่ยงที่จะเกิดอัคคีภัยได้ เลือกใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด สิบหก แอมป์ สาย แอล เอ็น จี ก็ใช้ขนาด สองจุดห้า ตารางมิลลิเมตรครับ ซึ่งสาย G หรือสาย ground เนี่ยแอดมินเคยอธิบายไปหลายครั้งแล้วว่า อ้างอิงจากพิกัดของเครื่องป้องกันกระแสเกินก็คืออ้างอิงจากพิกัดของเบรกเกอร์นั่นแหละครับ เบรกเกอร์ไม่เกิน ยี่สิบ แอมป์ สาย ground ก็ต้องไม่เล็กกว่า สองจุดห้า แต่ถ้าเบรกเกอร์มีพิกัดสูงกว่า ยี่สิบ แอมป์แต่ไม่เกิน สี่สิบ แอมป์สาย ground ก็ต้องไม่เล็กกว่าเบอร์ สี่ แต่อันนี้เราใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด สิบหก แอมป์ก็สามารถใช้สาย ground ขนาด สองจุดห้า ได้เลยครับ แต่ถ้าภายในห้องที่ติดตั้งคอยล์เย็นเนี่ย ต้องการจะติดตั้งเบรกเกอร์เอาไว้ทำหน้าที่เปิดปิดเครื่องปรับอากาศด้วย ก็ให้ใช้เป็น safety breaker ขนาด สิบห้า แอมป์นะครับ ซึ่งแอดมินเคยอธิบายไปหลายครั้งแล้วว่าเบรกเกอร์ที่ติดตั้งอยู่ในห้องแอร์เนี่ยมันจะตัดวงจรช้า เพราะว่าอุณหภูมิมันต่ำ มันมีความเย็น แล้วกลไกในการตัดวงจรของเบรกเกอร์มันเป็นกลไกอาศัยความร้อนในการทริปด้วย พอมันอยู่ในห้องที่มีอากาศเย็นๆเนี่ยมันตัดวงจรช้าครับ ดังนั้นเบรกเกอร์ของวงจรของเครื่องปรับอากาศที่ต้นทางเนี่ยจะต้องเป็นเบรกเกอร์ที่มีพิกัดสัมพันธ์กับเครื่องปรับอากาศนะครับ อย่าไปเลือกใช้เบรกเกอร์ที่มีพิกัดสูงเกินความจำเป็นนะครับ แอดมินเคยเห็นช่างไฟฟ้าและช่างแอร์บางคนบอกว่า ต้นทางเนี่ยจะใช้ สามสิบสอง แอมป์ สี่สิบ แอมป์ก็ได้ แต่ปลายทางค่อยไปใช้ สิบห้า แอมป์แบบนี้ถือว่าไม่ไม่มีความรู้เลยนะครับ ถ้าต้นทางคุณใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ที่มีพิกัดสูงอ่ะคุณพิจารณาด้วยสิว่าสายไฟที่ออกมาจากเซอร์กิตเบรกเกอร์ที่ต้นทางเป็นเบอร์อะไรอ่ะเบรกเกอร์ที่อยู่ต้นทางเนี่ยจะต้องใช้เป็นเบรกเกอร์ตัวหลักเลยนะครับ ต้องให้มันมีความสัมพันธ์กับเครื่องปรับอากาศ ถ้าคำนวณได้ สิบห้า แอมป์แบบนี้เซอร์กิตเบรกเกอร์ที่ต้นทางก็ต้องใช้ สิบหก แอมป์เท่านั้น อย่าไปใช้ สามสิบสอง อย่าไปใช้ สี่สิบ เพราะมันไม่สัมพันธ์กับเครื่องปรับอากาศ เพราะว่าคุณจะไปหวังพึ่งเบรกเกอร์ที่ปลายทางที่ติดตั้งอยู่ในห้องแอร์นะมันไม่ได้นะครับ เบรกเกอร์ตัวนี้มันอยู่ในห้องที่มีความเย็นมันตัดวงจรช้านะครับ เบรกเกอร์ที่ต้นทางเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ ต้องให้มันสัมพันธ์กับกระแสโหลดและสัมพันธ์กับ เครื่องปรับอากาศด้วย อย่าไปใช้สูงเกินความจำเป็น เข้าใจตรงกันนะครับ